Hi guys, welcome to
BIBLE VOCAB
สาระน่ารู้
สู้โควิด และสาระน่ารู้ที่พี่ๆมานำเสนอกันในวันนี้นั่นก็คือคำว่า lost
Lost L O S T
One more time อีกครั้งหนึ่งนะคะ L O S T
Lost
lost
What does it mean หมายความว่าอะไรคะพี่อนา
It mean หมายความว่า หาย สูญหาย หรือว่าหลงทางนั่นเองค่ะ
อ๋อ ก็เหมือนกับแกะเหรียญหรือบุตรชายที่หลงหายหรือว่า
Lost.
แล้วก็เหมือนกับน้องๆนะคะที่น้องๆอย่าหลงหายหรือว่า
Lost.
ไปจากทางของพระเจ้าค่ะ
และสาระน่ารู้ที่พี่ๆมานำเสนอกันในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วไปเจอกันในช่วง
หนี
หนีโควิดพิชิตรางวัล บาย